ชื่อดัง
ชื่อมนทิตาค่ะ
ๆมนทิตา ปัญหาคืออะไร
การเงินการงานแล้วก็ปวดหัวปวดคอบ่าไหล่เจ้าค่ะ
ปวดคอปวดหัวปวดไหล่ครอบครัวโอเค
เจ้าค่ะ
การงานการเงินติดขัดมีปัญหาเรื่องเด็กใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
กี่คน
คนหนึ่งเจ้าค่ะ
หนึ่งคนท่านเทวดามีแท้งหนึ่งคน ทำให้ปวดเนื้อปวดตัวปวดคอปวดบ่าปวดไหล่เงินทองติดขัด เกี่ยวข้องโดยตรงใช่ไหม
ใช่แล้วแหละท่านแลเคยกล่าวขานกันแล้วหนาถ้าใครมีเด็กล่ะครับชีวิตหนาลำบากกันแหละเอ่ย
อ้าว พร้อมจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมจะให้เด็กไปเกิดทำอย่างไรบ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลนั้นได้ไหมเล่าหนาภาวนาให้เด็กได้ไหมเล่าค่ะ
ได้เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
หนึ่งคนเท่านั้น
15 วันนั่นแหละหนอทำได้ไหมเล่าค่ะ
เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
เมื่อไหร่
พร้อมเลยเจ้าค่ะ
พร้อมเลยเด็กชื่ออะไรเอาอะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ค่ะหลวงตา
หญิงอีกแล้ว
ค่ะชื่อไอรีนค่ะ
อะไรนะคะ
ไอรีน
ชื่อ
ไอรี
ไอรีน
ไอรินรู้ชื่อเพราะ ไอรินซี่
ไอรีนเป็นคนต่างประเทศเหรอ
อ่ะไอรีน
ไอริส
ไอรีนแม่
ไอริน
รีนอ่ะไม่รีนอ่ะไม่
เธ
เอ็กเซน
รีนอ่ะ
อไปอยู่ประเทศอะไรมา
อยู่เยอรมัน ตอนแรกอยู่โปแลนด์แล้วก็ไปเยอรมันเจ้าค่ะ
เหรอ
เที่ยวหลายประเทศเลยเจ้าค่ะ
อยู่เยอรมันเธอเป็นเด็กเยอรมัน ตายที่เยอรมัน
ไปที่ไทยนี่แหละค่ะ
อ๋อแล้ว
เดสมอเล่ไม่ได้เดสมอเล่
แล้วตามไปเยอรมันด้วย
ไปค่ะ
ไปไหนไปด้วย
ไปค่ะ แต่พูดไม่เป็นหรอกนะคะไปงั้นแหละค่ะ
ส่ง โอเคไอรินกิน
ไปว่าแบมแบมไอ้นี่ก็อยากให้มันเป็นอะไรที่เป็นเหมือนต่างประเทศหน่อยอะค่ะ
อ๋อออกแนวแบบว่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกสากล
ค่ะ
กินอะไรบ้างปลาร้า
ส้มตำ
ไม่หรอกค่ะ
เอาแบบไหนบอกมา
KFC พิซซ่าเบอร์เกอร์
จะกินพิซซ่าค่ะ
พิซซ่าหนึ่ง
พิซซ่าไม่ธรรมดานะคะหน้าที่มันมีชีสยื
Extra cheese
ดๆใช่แม่ก็รู้
อะไรนะ
แม่ชอบกิน
X cheese
เอาเอ็ก
จัดมาหนึ่งที่
ก็แม่ไงชอบที่มีชีสเยอะๆเหมือนแม่นะก็แค่แม่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเค
อย่างเดียวเหรอ
พิซซ่าชีสหนึ่งที่
ใครกินอย่างเดียวแม่กินเยอะแยะเลย ให้ลูกกินอย่างเดียวได้ไงคะ
เต็มที่เลยค่ะ
เอาอะไรอีกอย่างหนึ่ง
เต็มที่เลยแม่
อ่า
แม่ก็จัดค่ะค่ะ
เอาที่แม่เคยกินใช่ไหมให้แม่จัดให้โอเค
แม่จัดค่ะ
เป็นไทยหรือฝรั่งคะ
ฝรั่ง
ฝรั่งโอเคค่ะ
เอาที่แม่เคยกินฝรั่งอะไรจัดแม่เข้าไว้
ฝรั่ง
ได้จ้ะ
อะไรอีกอ่ะ
ไม่ใช่กินหมากฝรั่งนะหลวงตาคนนั้นนะฝรั่งนะคะ
เริ่มเปิดเมื่อไหร่เริ่ม
เอาอะไรอีกอ่ะพิซซ่าเราอะไรอีก
แม่รู้ค่ะ
เอา
สปาเกตตี้
เดี๋ยวแม่
ไปจัด
ไหมคะ
จัดให้
ค่ะ
เอาไปจัดตามนี้
เจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ ขนมปังนะแม่นะ
พร้อมน้ำหนม
การจิ้มนะแม่นะแม่เนาะ
โอเค
เรากินกันมาจังแล้วแม่นะกินชาแล้วร้อนละกันเยอะ
ใช่ โอ้ยรู้ทุกอย่าง
เอาแบบที่เคยกิน
ชอบอะไรเป็นปีนนะแม่
ฟินฟิน ชอบไหมชอบฝรั่ง
ใช่
ชอบ
แล้วชีวิตสบายไม่แต่ร้อนไม่ต้องมาวุ่นวายคนจับตามอง
สบาย มีความสุขไหม
ฝรั่งเขาก็มีแบบนี้หรอก
ไม่มี ชิลนะ
คนไทยที่มาแบบ
ชิว
ไปเที่ยวหลายประเทศแล้วเนาะ
ใช่
ใช่
อยากตอนเนี้ยแม่ลินจะได้ไปกับแม่เหรอเรียนต้องไปเกิดแล้วอ่ะ
ก็ไปเกิดที่ต่างประเทศไง
โอเค
โอเค
ไปหาแม่หน่อยนะคุณแม่
แม่ดีๆเลยนะแม่ใส่บุญเลยนะ
ใช่ ใช่
รวยๆเลยนะ
โอเค
โอเค
ตาสตรอเบอรี่ลูกขนาดนี้
อ๋อใช่พาไปเก็บสตรอเบอรี่มาด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะเชอรี่ด้วยจ้ะ
เปรี้ยวหวานนะแม่นะ
ใช่
ได้เรากินหลังๆเนี่ย
เป็นแม่ลูกที่ชอบเที่ยว
ได้
รสนิยมสูงรายได้สูงด้วยเปล่า
ได้ บอกแม่
เราไม่ต้องบอกด้วยกันเนาะ
ใช่ตาต้องรู้เรื่องบ้านเลยเหรอคะ
Secret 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 no need to tell anybody
รู้เราจะไปได้แพงนะ
ใช่
ได้ตาหลังล้าง
คือ พูดง่าย โชว์ไปก่อน กระเป๋าแห้งช่างมัน
ไม่เป็นไรแม่
ไม่เป็นไรอยู่ได้
แพงหมด
ชิล
ใหม่ที่เชียร์ชีวิตมีความสุข มันก็ไม่ร้อน
โอเค
แอลิสอารมณ์ดีจัง
ใช่ค่ะ
เสื้อผ้าใส่เปล่า
ใช่ค่ะ
เอาอะไร
แม่รู้ดีแม่รู้ว่าลูกต้องใส่อะไรใช่ไหม
สไตล์ไหนเดียคะ
แม่สไตล์ยุโรปหน่อยใช่ไหม
ยุโรป
แต่ว่ามาใส่เมืองไทยมันร้อนเลยหลวงตาใส่เดียวดีกว่าค่ะ
สลง
ไม่เหรอคะ
วัดดงเก่า
เอาเท่นะเว้ยตอนนี้
ฉลองแล้ว
ฝรั่งเขายังมาชอบใส่สโลงกันเลย
แม่โอเคหรือเปล่าคะฉลองอ่ะ
แม่
ไม่โอเค
ไม่โอเคไม่โอเคเป็นชุดแสกดีไหมคะสายเดี่ยวเนาะชุดแสกสายเดี่ยว
โอเค แม่ใส่เดียวเนี่ยแล้วมีเชือกคลุมนะคะคุณแม่
ส้นสูงนิดนึง
แพงแม่รู้สไตล์เหมือนที่นู่น
กระเป๋า แล้วก็หมวกโอเค
ใช่
รู้เรื่อง
รู้หมดเลย
รู้เรื่อง
พอกันเลยแม่ลูก
คนแก่ก็ไม่เป็นไรนะคุณแม่เราทานอยู่แล้วคำ
ได้เลย แว่นตาดำ
แข็ง
ไปจัดให้เขาหนึ่งชุด
เจ้าค่ะ
ปล่อยสัตว์
อ้าวคุณแม่ปล่อยสัตว์
โอ๊ย โอเคค่ะ
อะไรรักสัตว์แม่
เอาเลยดีคะ
ค่ะค่ะปล่อยปลาไหลคุณแม่ปลาไหลปลาจีนไม่ต้องรู้จักปลาไหลมันน่ารักปากแหลม
ไหลกี่ตัว
ปลาไหล10 ตัวค่ะแล้วก็กรอบนะคะกรอบกรอบอ๋ออ๋อ
จบ
ตัว
ฟรอกฟรอก
บล็อกกี่ตัว
ขอแค่ตัว
โอ้ย
แค่คุณแม่
ไหลกบ
โอเค
เรียบร้อยสังฆทานหนึ่งชุด
ตายนะหนูตายก่อนนะแม่นะ
ใช่
ไม่ตายก่อนคุณแม่มาอยู่เป็นคู่กันนะคะ
นะเพื่อนสาวละล้านะ
เหรอ
ขอโทษนะคะลูก
ไม่เป็นไรแม่ส่งให้หนูไปเกิดเลยหนูได้มีชีวิตใหม่
ได้เลยแม่จะตั้งใจที่สุดเลยตั้งใจอย่างดี
เรียบร้อยไปได้
เอาไปได้เหรอคะเขาได้เหรอคะ
เอา
อย่ามัวแต่โม้เขาไปไหนแล้วบ๊ายบาย
ไม่เป็นไรค่ะหนุ่มๆเยอะ
โอ้
เหรอ
ไม่เอานะคะรักนวลสงวนตัวนะคะ
แม่ไม่เป็นไรหรอกนุ่นก็แค่นี้แหละแต่มัวนิดๆหน่อยๆ
ไปได้
ค่ะหลวงตา
สาธุ
ตาหลวงตานะคะหนูก็ไหว้สวยนะหลวงตา
โชคดีนะคะ
จะ เต็มที่ รายต่อไป